Happy
To
you,
squash tomatoes
and stew. Happy
ไม่ได้ถือให้แม่สิ
Dear monkey, go back to
the zoo.
Am I blowing it?
โอ้ไม่ได้อยากเป่า โอเค
Blow all them bloody germs on it.
วู้
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to Mum. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to Mum.
ดอกไม้จากลูกสาววันเกิดค่ะ ปลื้มใจมากเนาะพี่น้องไม่ใช่ดอกที่แพงแต่เป็นดอกที่มีคุณค่าจ้ะสำหรับวันเกิดทรายไม่ได้มีอะไรมากมายเนาะน้องมิลีเขาเอาจากกระปุกออมสินเขานะคะ ซื้อให้แม่ทราย อันนี้คือสีที่แม่ทรายโปรดเนาะค่ะ ดอกไม้ก็โปรดทุกดอกไม้เลยจ้ะ thank you นะคะ
ทางโน้นไปตามหาแกะกัน ทางนี้เรามีของขวัญวันเกิดนะคะคุณทราย นี่คือครีมกันแดดค่ะ ครีมกันแดดออร่ามีที่พี่ใช้นะ อันนี้คือฝุ่นทาคิ้วค่ะ แล้วก็คือดินสอค่ะ อันเนี้ยดินสอพี่ใช้เองพวกเนี้ยใช้เองที่พี่ใช้พี่ก็เลยสั่งมาให้คุณทรายค่ะ เดี๋ยวพี่จะส่งไปไว้ให้ที่บ้านที่ยโสธรก่อนนะคะ
สุขสันต์วันเกิด ป้าทราย ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำร่ำรวยรวย ครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญ แล้วก็ขอบคุณพี่หน่อยนะคะ ที่ฝากของมาให้ มีหมูแผ่นอย่างกับปลากระบอกปลาหมึก อันเอียงตัวนี้ ขนมเอียงบู๊บู๊ แล้วก็อันกุนเชียง ปลาสลิดทอด ทอดแล้ว แซ่บแซ่บมื้อเช้านี่ก็ทอด มาเด้อค่ะเด้อมากินข้าวน้ำกัน แซ่บบ่พ่อใหญ่
แซ่บแซ่บ
ขอบคุณพี่หน่อยมากๆค่ะ ขอให้เจริญเจริญเด้อที่ยังอุตส่าห์ฝากของมาให้กิน
โอ้ วันนี้จะย้ายต้นไม้ออกค่ะ <laughs> ย้ายออกย้ายเข้าอยู่นี่ อันนี้ปลูกได้มันสิ2 ปีแล้ววะมันก็เลยรากเยอะ มันเยอะเกินเนาะ ตอนซื้อมาแรกๆมันเหมือนกันเล็กไป ปลูกเอาปลูกเอาก็ทีกัน ดีนะที่มีพื้นที่บ้านคุณย่าเป็นที่สำรองค่ะ ย่าบอกเอาอยู่ตัวนี้จะไปปลูกบ้านย่านะพี่น้อง นี่นะจ้าพื้นที่ข้างหลังบ้านย่าเนาะ หนูน้อยหมวกแดงมาตรวจงานแล้วค่ะ <laughs> หนูน้อยหมวกแดงเลยนี่ มาตรวจงานแล้วไม่ใช่หมวกแดงเสื้อแดง แม่ทรายก็จะตัดหญ้าจ้ะ Yeah, red ได้
What?
Your little Red Riding Hood.
I look like Riding Hood. Do I?
เออใส่ก็จะตัดหญ้า
Are you a wolf?
Yeah.
คุณไมเคิลปลูกอันนั้นให้ย่าอยู่คุณ We alright, Mom, for that corner, Mom.
I always
Take them all out. Take them all out.
พูด <laughs> ควบคุมทีมงานโดย ท่านหญิงย่า
I'll round up with later.
แล้วก็หญิงน้อย เมรีน้อย เอาช่วย daddy ลูก ไปไปนู่นไปขุดตัวนู้นออกไป ตัวที่มันตายเนี่ยถามย่าเอาตัวไหนออก นี่ เอามาออกมาจากบ้านเราจ้ะมันหลาย You like it, Mom?
Yes.
มี another one, Mom.
There's one come died off there. I think
เมลี่ <laughs> เออนั่นแหละไม่ได้ดัน ดัน ดัน
Let me show you this back. Show you what.
ถ้าคนว่ายังดอกหญ้าก็ได้คุณให้ไม่ขึ้นไปเบิ่งเหรอให้ไม่เข้าไปดู เอาดันลูกดัน ดันอ้วกอ้วก <laughs> เออ good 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 ไม่ได้เร็วดนมันตายแล้วย่าว่าเอาออกรถได้คนตัดหญ้าใหม่แล้วด้าด้าดูด้วยเวลาตัดนะเด้อเลี้ยวที่ละลูก
Maybe.
เออ good ไม่ดีเออ ดันนี่ดิ
Better than me.
<laughs>
She's better than me.
ย่าว่า better than me โอเค เวลาม้ามาเราต้องหยุดให้ม้าค่ะตะกี้ม้าตื่น <laughs> ม้าตื่นเสียงไส้ตัดไส้ไม่เห็นน่ะนะ เห็นแล้วก็เลยหยุดให้เพื่อนนี่แหละธรรมชาติ ชนบทอังกฤษค่ะ เขาก็ชอบขี่ม้ากันนู่น แล้วก็เป็นเส้นทางเดิน วันนี้อากาศดีมากเนาะเสียอย่างเดียวคือลมจ้ะ
They don't want anything really underneath that. This is
ย่าสั่งงานนะ เอาออก อันนี้ตายแล้วอาจารย์อันนั้น will come ตอน summer ก็จะเกิดตัวนั้น
No. That's it again.
<laughs> ว้าว <laughs> ทุกคนลุ้น ฝึกเมลีตัดหญ้า เดี๋ยวมาตัดหญ้าให้คุณย่า <laughs> ไม่มาในไลน์เลย หรือว่าไลน์อยู่บ่ลูก โอ้โอเคอยู่ลูก ว้าว ตรงอยู่ โอเคเอาหมุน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  หมุนให้มันตรงลายด้วยลูกเด้อ ยังไม่เสร็จด้วยจ้ะเห็นไหมต้องใช้คราดมอสออกที่มันตายนะจ๊ะ ลูกเต็มเลยค่ะพี่น้องค่ะ โอเคลูกฝั่งนั้นทำเสร็จไปแล้ว แต่ถึงเวลา ดื่มอะไรลูก ฮะ
น้ำ
ดื่มน้ำเหรอ cup of tea ดื่มชา cup of tea แล้วพี่น้อง
Come on then.
น้องมิลีมาเรียกแล้วไปเร็วๆถึงเวลาดื่มชาต้อง
2 months.
หยุดดื่ม หยุด <laughs> หยุดพัก
Had it for 2 months now, Mum.
โอเค ใครชอบทำสวนพี่น้องคะทำได้
Is that corner nicely?
เมื่อยอยู่ทำสวนแต่ว่าก็ชอบนั่น cup of tea <laughs> โอเค Mom thank you
Come on, I thought you sat here as well.
ไม่ได้ ไปนั่งนู่นย่าว่าหนูดื่มหรือยังลูก
Yeah, I've already eaten mine.
Eaten, eaten.
นั่นแหละโอ้ไม่เคิลเธอทำอะไรนะ
It's enough me eye.
พี่น้อง ชอบทำสวนของทรายไม่รู้เป็นอะไร ไม่รู้ทำอะไรไว้ชาติก่อนไม่รู้ถึงชอบทำสวน <laughs> เมื่อยอยู่แต่ก็ทำนะจ๊ะเนาะชอบทำมีความสุขในการทำสวน ชาติก่อนคงสร้างกรรมไว้ <laughs> สนุกไหมเมลี
สนุกค่ะ
เออเพราะไม่ใช่สนุกเพราะไหม
เพราะค่ะ
<laughs> เพราะไหมไม่ส่องมัม ชาติก่อนคงสร้างกรรมไว
That means beautiful song.
้
That means beautiful song.
<laughs> Beautiful song เมลีว่า <laughs> ย่าหัวเราะอยู่
Nom.
Cup of tea วิเกินมา
Oh,
<laughs> ย่าว่า look at me
oh dear.
<laughs> พี่ไมเคิลอยู่ฝั่งนี้จ้ะ ไว้ในครัวได้ลูกเด้อดื่มกันเสร็จหมดแล้วไปไว้ในครัวนะคะ
Don't make me laugh, I
There'll be a crash and a bang as she goes round the corner.
ดอกไม้ริม
She'll make a balls of it.
ดอกไม้ริมหน้าต่างคุณย่า ไหนล่ะ little girl ถึงไหนละ อ๋อโอเค
Quite different altogether when sun's, isn't it?
Oh, nice day.
แม่ลูกคุยกันอยู่นู่น <laughs> พักดื่มพักดื่มพักยก เมื่อยที่สุดก็คือทำอันนั้นแหละ rake เนี่ยไหมคะ rake หุ่นแม่นี่ไปอยู่ในหุ่น คุณยาแล้ว เรียบร้อยทุกอย่างเนี่ยต้องกดลงกดลง
I'll have to remember on Thursday.
Thursday ป่ะมัม
Yeah. Well, I'll take it Wednesday night because they come be about, oh,
Early morning.
6:45 or
All right.
early.
Yeah. อะไรลูก <laughs> เดี๋ยวจะแอบเมรี เอ้ย แม่สแกนเมลีเหมือนเมลีหยอกย่าไงลูกถอดเสื้อออกไหม เอากางเกงหลุดตูด วันนี้มาบ้าน คุณย่าเนาะจ้ะทรายก็เลยจะ พา ทุกคนดู เอาใส่ดีๆลูกดูบ้านคุณย่าเนาะจ้ะ ห้องนี้จะเป็นห้องไอ้ที่ทรายยืนอยู่นี้ที่เป็นตู้เย็นนี้เป็นห้อง ทั่วไปเนาะที่เข้ามา เนี่ยไปเล่นตู้เย็นของย่าปกติบางบ้านเขาก็จะเอาเป็นห้องซักผ้าห้องอะไรเนาะแต่ย่าเขาก็เอาไว้เก็บของทั่วไปจ้ะเป็นวางตู้เย็น วางตู้เย็น <laughs> คุณย่าเป็นระเบียบเรียบร้อยค่ะสะอาดสะอ้านขนาดอยู่คนเดียวเนาะตู้เย็นย่าเป็นแบบนี้ตู้เย็นอันนี้คือ ช่องฟิตนะคะตู้ freezer นะไหมจะเป็นช่องเป็นช่อง เยอะเลยของคุณย่า นี่จ้ะเป็นลายช่อง1 2 3 4 5 6ช่องค่ะ6ช่อง freezer ตัวนี้ freezer ก็คือช่องฟิตนะแม่จ้ะแช่แข็ง ก็เก็บของต่างๆเกี่ยวกับพวกอันนี้เป็นอุปกรณ์ทำสวนของย่านี่แหละจ้ะ ห้องแรกเนาะพี่น้องคะเดินเข้ามาจะพาชมใครชอบวินเทจ <laughs> เนาะใครชอบวินเทจ เป็นห้องครัว ทรายชอบตรงที่เป็นแบบว่า กระจุกกระจิกดีค่ะของคุณย่าเนาะ ใครคิดถึงบ้านคุณย่าทรายก็จะถ่ายให้ดูเรื่อยๆแหละเพราะทรายก็ชอบดูมาทรายก็ชอบดูนี่ อันนี้จะเป็นที่ใส่ ชาของย่าจะเป็นลายเหมือน แบบมันโบราณมันแล้วมันน่าดูนะทรายว่าเนาะค่ะ มันน่าดู อันนี้จะเป็น หัวแก๊สข้างบนย่าเวลาเขาไม่ทำอาหารแล้วเขาก็จะวางอันนี้ปิดไว้เหมือนกับมันเรียบร้อยนะจ๊ะเนาะนี่ข้างบน เตาอบนี่หัวแก๊สเนาะ อันนั้นเป็นที่วางช้อนนะพี่น้องเวลาเราทำอาหารเขาเรียก spoon rest spoon rest นี่ตัวนี้ เป็นที่วางช้อนพี่น้องค่ะ อันนี้ใส่ sugar coffee เหมือนกันทางนี้ จ้า นี่ค่ะเพิ่งอันนี้เป็นที่ขัดรองเท้าด้วยพี่น้องค่ะ ที่ขัดรองเท้า นี่ มันจะเป็นไอ้อย่างของเขาเรียกว่าแปรงนะคะแปรงอยู่นี่ทรายถ่ายมือเดียวออกไม่ได้ ที่ขัดรองเท้า ของเพื่อน สวยๆค่ะย่าเขาคงไว้แบบนี้แหละตลอดเลย <laughs> นี่ กระจุกกระจิกเนาะเวลานี่อันนี้เวลาเขาไปเที่ยวเขาซื้อมาฝากย่าเขาก็เก็บไว้ มีคนซื้อมาฝาก นี่จ้ะ อยากจะพาดูไอ้ที่มันเป็นแบบว่าของกระจุกกระจิกโบราณ
I saw
เวลาขอบหน้าต่างของย่าเขาก็จะมีที่ตั้งโชว์เขาไหมจ๊ะเป็นแก้วเป็นนั่นเป็นนี่โชว์แบบว่าน่ารักดีนะจ๊ะพี่น้องค่ะอันนั้นพระเอกกับนางเอกสองคู่จ้ะ
with them that, We'll have to have heating on
<laughs> สองคู่
all on.
อันนี้คู่ย่ากับคู่ปู่อันนี้ทรายกับไม้นี่ก็จะมีของกระจุกกระจิกวางไว้พี่น้องย่าทรายพาดูนี่จ้ะตกแต่งบ้านเรียบๆแล้วก็ดูแบบว่าสบายตานะจ๊ะสำหรับของคุณย่าเนาะสำหรับคุณย่า
Hang on a minute, pause.
Grandma,
What?
อันนี้เป็นสมบัติต่อๆกันด้วยพี่น้องตั้งแต่รุ่นไหน
can we play Snap?
You can do.
รุ่นไหน ย่าเขาบอกเดี๋ยว
You have to put them near together like that.
ของตระกูลเขานะจ๊ะอันนี้เป็นโบ
They'll all come together.
สถ์ที่ย่า กับทรายไปเดินตอนนั้นจำได้ไหมพี่น้องอันนี้นานแล้วโบสถ์หมู่บ้านนี้แหละจ้ะตอนนั้นเมรีกับย่าเดินอยู่ที่ทรายเคยถ่ายให้ดูจ้ะมุมนั้นเป็นที่เก็บของเก่าของคุณย่านี่แหละกระจุกกระจิกดิพี่น้องกระจุกกระจิกกระจุกกระจิกทรายจะพาดูใครชอบของแบบกระจุกกระจิกอันนี้ทรายจำได้ว่าย่าเขาบอกว่าเอามาจากบ้านแม่เขาตอนที่ขายบ้านนี่มุมนี้อันนี้จ้ะเขาย้ายมาจากบ้านแม่เขาดูพี่น้อง
Do just do a black one.
น่ารักนะพี่น้องเนาะมันจะเป็นแบบของตกแต่งอันนี้เป็นชุดชาของมันเหมือนกับญี่ปุ่นเนาะจ้ะเหมือนกับญี่ปุ่นชุดชาอันนั้นก็อีกชุดชาหนึ่งเขาจำได้ค่ะย่าเขาจำได้ว่าใครเอาให้ในของขวัญครบรอบแต่งงานนี่นะเพื่อนบอกใส่มันจะมี3ชุด1 2 3ใครชอบบ้างพี่น้องค่ะ <laughs> ดูตู้นี้แก้วเล็กๆค่ะเป็นสีนั่นสีนี่เนาะของสมัยโบราณนี่พี่น้องค่ะ
I've got to get, oh, I see, you did it out me. And have you got half?
We'll do it on here. Snap.
น้องเมลี่ไม่ถอดเสื้อไม่ถอดเสื้อเลยพากันทำสวนเสร็จมานั่งพักเดี๋ยวก็กลับบ้านแล้วจ้ะพามาห้องนั่ง
Have you got?
เล่นทีนี้
What are you doing it on? Oh, look up. On here.
Come on, Grandma. Let's start the game.
ห้องนั่งเล่นย่าเขาก็ตกแต่ง <laughs> เล่นเกมกับหลาน
It's upside down.
I can do it this way.
Wait a minute. Let's see. Wait a minute, put it right way. Oh,
<laughs> เล่นเกมกับน้องเมลี
haven't you?
เราเดินมาจากห้องนั้นจ้ะ
Well, it's other way now, look. Wait a minute, let me turn it other way. They're very much alike
นี่เห็นไหม
these.
บ้านย่าเขาก็ใส่อย่างก็ค่ะ กระจกข้างบน
Hey, you don't have it that way, turn it this way.
กระจกข้างบน ไฟ ไฟเพจเห็นไหมคะ
So that you haven't got to see.
ไฟ พิง
You don't look to see until you get it down here.
Oh.
เนาะสวยเนาะ
You're going like this.
พี่น้องย่าเขาชอบเก็บไว้บน
I forgot.
นี่ยัง จังสีนะจ้ะก็เป็นของตกแต่งของเขาได้นี่
You put it on first,
จ้ะ
and then you look.
อันนี้อาวนี่นกฮูกนี่เป็นแบบว่าโชคดีเนี่ยค่ะ อยู่ประเทศนี้ เป็นนำโชค
Ooh.
ของนกฮูกของย่าเขาเก็บไว้มีสองตัวนี่ตัวหนึ่งข้างนี้ก็เหมือนกันกับข้างนั้นจ้ะ
Let me look aside, I see sideways.
อ้าว
No! Oh, wrong, wrong. They're both wrong.
Hey?
That's Big Ben and that's
Oh, it isn't.
Eleanor.
No, it isn't.
ลูกอันนี้มาจากฮอลแลนด์ไมเคิลมั้งซื้อมาให้เพื่อนนี่
Well, it no, it isn't one here.
อันนี้เพื่อนเพื่อนซื้อให้วันไหนเพื่อนก็เก็บไว้จ้ะนี่แหละพี่น้อง เนาะ
I hope that's upside down now.
ไป พาดู ใครชอบอะไรที่ แบบว่า สไตล์
A minute,
วินเทจหน่อยนะจ๊ะ นี่เหมือนกัน <laughs> วินเทจ <laughs> ไม่เข้าหัว นี่ก็เป็นชุดกาแฟชุดชาจ้ะ ที่ไม่ค่อยได้เอามาใช้เนี่ยไหมพี่น้องเนาะก็ว่าเอาไว้โชว์เฉยๆคือเพื่อนซื้อให้ มันเป็นแบบว่าแก้วเล็กๆเขาไม่ดื่มจ้ะแบบนี้นะ
I don't.
ดื่มอยู่จ้ะแต่ว่าเป็นแบบว่า ผู้ดีผู้ดีดื่มกันนั่นไหมจ๊ะ <laughs> แบบเล็กๆ แต่ละชุดนี้ก็มีความหมายนะคะครบรอบแต่งงานหรืออะไรเพื่อนซื้อให้เขาก็เก็บไว้จ้ะ เนาะ
I've got another one.
It ain't going to do it.
No, I didn't.
มีอีกชุดหนึ่งจ้ะพี่น้อง
No, no.
มีอีกชุดหนึ่งใครชอบ
I have one more.
ค่อนข้างจะมีราคาดิพี่น้องค่ะ
It ain't done it.
Wait, wait, wait.
มันร้านสาวเพิ่น <laughs> ดูขอบหน้าต่างจ้ะก็จะมี
It must be because it isn't under, it isn't over here.
ที่ตกแต่งของย่าเขา
Do it again.
นี่จ้ะกระจุกกระจิกด้วยค่ะย่าชอบเนาะพี่น้อง
Come here, let me shuffle it.
สำหรับ ทรายว่าทำความสะอาดยากจ้ะ
I'll shuffle them up.
ทำความสะอาดยากทรายว่านี่แล้วก็ทำของแกอยู่นี่แหละ วันนี้อากาศดีมากจ้ะข้างนอกสุดยอดเลย อันนี้ เนาะพี่น้องคะนี่แหละ
Because there weren't any like, there weren't any.
ข้างล่างทรายถ่ายให้ ดู
I hadn't got 'em on mine.
มันจะยาวไปเนาะ
Snap.
เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะวิดีโอหน้า